คณะกรรมการคือตัวผมเลย ผมไม่เคยเป็นเด็กซนอะไร ผมเป็นคนเรียบร้อยเจ้าระเบียบน่านับถือ
วันนี้คุณดูหล่อเป็นพิเศษเลยนะ
อ๋อวันนี้มารับบทเป็นคณะกรรมการโรงเรียนครับ ปกติไม่เคยเป็นอะไรอย่างนี้มาก่อน
พอมีประสบการณ์บ้าง แต่ผมว่าได้อยู่ผมว่าผมทำได้แหละ
วันนี้แบบได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการนักเรียนก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก
การจะเป็นคณะกรรมการเนี่ยใครๆก็เป็นได้ครับ แต่ว่าจะหล่อด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง
เอาจริงรู้สึกใหม่มากครับ เพราะว่าชีวิตนี้ยังไม่เคยเป็นคณะกรรมการมาก่อน แต่ว่าอยากลองเป็นมากเลย
คณะกรรมการเนี่ยไกลตัวแต่ว่าสุดหล่อเนี่ยใกล้ตัวก็เลยรู้สึกว่าเออมีที่อย่างเดียวที่เราไกลตัวคือคณะกรรมการ
เหมือนเคยเห็นแต่ในซีรีส์อะไรเงี้ยว่าแบบเขาแต่งตัวเป็นคณะกรรมการการใส่ชุดแบบอะไรประมาณนี้ได้ลองมาใส่ก็รู้สึกว่าเออเท่ดีอะไรเงี้ย
เอาจริงๆเนี่ยประสบการณ์ผมก็เคยมีแบบคล้ายๆอย่างนี้นะครับผมเคยอยู่แบบในสภาสภานักเรียน
ก็ตื่นเต้นนะครับ เป็นอะไรใหม่ๆดีครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเป็นสุดหล่ออย่างเดียวครับ ไม่ได้เป็นคณะกรรมการ
การที่มาคริสเป็นกรรมการนี่ก็เป็นอะไรใหม่ๆนะครับเพราะว่าเท่าที่จำได้ยังไม่เคยเป็นกรรมการที่ไหนเลยนะครับ
จริงๆก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะแต่ว่าผมก็จะมีเกณฑ์ตัดสินของผมนะครับใครนะครับที่ใช้ Sunsilk Diamond Shine Serum นะครับก็อาจจะลำเอียงนิดนึงนะครับ